สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ พวกเราก็กำลังจะไปทำกิจกรรมจิตอาสานะคะ ที่โรงเรียนวัดบางกระเจ้า วันนี้นะคะ พวกเราก็จะพาไปทาสี แล้วก็ไปนันทนาการน้องๆนะคะ เดี๋ยวไปรอดูกันเลยดีกว่าว่า พอถึงโรงเรียนแล้วจะมีกิจกรรมอะไรที่พวกเราไปทำให้น้องๆบ้างไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงโรงเรียนวัดบางกระเจ้ากันแล้ว เดี๋ยวพวกเรานะคะ จะเริ่มทำกิจกรรมแล้วไปดูกันว่าเราจะมาทำอะไรเพื่อน้องๆไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็กำลังเริ่มกิจกรรมทาสีกันแล้ว เดี๋ยวไปชมกันเลยดีกว่าค่ะว่าแต่ละคนทำหน้าที่อะไรบ้างไปเลยค่ะ